เรื่องครับ
เออวันนี้มีอะไรกินมั่งเนี่ย
เฮ้ อเออวันนี้ผมไม่เรื่องจะบอก
อะไรเหรอ
วันนี้ผมไม่อยู่นะ
ไปไหนอ่ะ
อ๋อผมออกเกมอ่ะวันนี้ผมมีตัวแทนมาด้วย
ใครวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าคนออกเกมเหรอ
ใช่วันนี้ผมไม่ได้
คุณจะหนีผมไปไหน
วันนี้ผมไม่ได้เล่นด้วย ผมเจ็บมือโดน แล้วผมเจ็บมือ
เจ็บมือเดี๋ยวผมผ่ามือให้ไม่ไม่ต้องเจ็บ
ใช่ นี่เอ้า วันนี้พาน้องมาเล่น
ใครครับเดี๋ยวผมขอเก็บของได้ไหมครับ
มานี่ไอ้น้อง ไอ้น้องมานี่
เออวันนี้เออเออเราเราขอกล่าวทุกคนก่อนครับเออจะ เฮ้ยใครครับเนี่ย
น้องผมเอง อะไร ไม่รู้ เฮ้
มันเสียงคล้ายๆกันวะ
เราก็พี่น้องกันไง
อืมการขยับอืมเอออ๋อโอเคครับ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 
พี่น้อง
ขอเรียกครับขอ
อะไรก็เขียนเลย
ขอดีต้อนรับสู่โรงงานนรกของพวกเรานะครับ
เหมือนกัน พี่น้องกันอะไรเหมือนกัน
มันเดินมั่วๆอย่างนี้ครับเนี่ยเอาไว้ อืม
เออนั่นก็ฝากเลยนะนี่มันชื่อว่าหมูทอดแลมันด้วย
คนละชื่อหมูทอดปะ
อย่าตีดักผม
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไปไป
ยินดีต้อนรับสู่โรงงานนรกของพวกเรา
ไปแล้ว บ๊ายบายนะ
มีทั้งแผนกแผนกแผนกตัวแทนตัวตายกับแผนกทำงานแบบจนตายครับเอาเลือกกันไหนครับเลือกมาสักครั้ง
พี่เขาออกเกมไปแล้ว
ครับเอาล่ะเลือกมาสักแผนกหนึ่ง
ยังยัง
เจ้าตายหรือจะเป็นแรงงานครับ
ยังยังยัง
ก็ผมเลือกบอกเลยครับว่าผมเลยครับผม
ไปยัง
ผมเขียนให้
หมูชื่อหมูทอด
ครับประเด็นคุณคุณหมูทอด
ไม่มีของอะไรเลยอะ
ผมจะไม่รู้ได้ไงแล้ว แล้วแล้วแล้วพี่คุณไม่หาเอาของมาให้เลยเหรอ
ไม่อะ
เป็นคนภาษาอะไรวะให้มามาทำงานแล้วไม่ให้ของนี่แบบนี้ไม่ได้นะครับ และของก็อยู่เข้าหมดเลย
นั่นนี่อยู่ไหนเนี่ยหนีทำเหรอ
เอาละคุณ
ไม่รู้
ก่อนจะมาพูดกันเนี่ยเราต้องมาเปิดคลิปกันนะครับงานแรกของเรานะครับแล้วต้องการสวัสดีก็เป็นเกมนะครับชิงเขือพาวเลยกับทุกคนนี่ก็อยู่มัดปรสิตชิงเขือครับคนใหม่แล้วกันนะครับทุกคนโยโฮโยแรงงานใหม่ผม แต่เป็นแรงงานที่ไม่มีคุณภาพ
เดี๋ยวเอาเกมไปอีกคนเลย
อืม <laughs> อะไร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  น่าจะเป็นคน ที่ดูแล้วไม่กำยำอะไรครับไข่เข้าเอาจะ ผอมๆ
เออเดี๋ยวไปหา
เพราะว่าน่าจะเป็น
เดี๋ยวผมจะไปต่อสู้ปีศาจเลย
อยู่ อืมทำงานดีกว่านะเพราะว่างานจะทำไม่ได้สิ
ไปตัดไม้ดีกว่าโอ้ตัวอะไรนี่
แล้วไปไม่บอกกันเลย
ตัวอะไรนะ
โอ้อันนี้คือสัตว์เลี้ยงหน้าบ้านนะครับเขาเป็นผู้เอ่อ คนเก่าที่ทำงานนะครับ
ผมรู้ด้วยว่าทำไมมัน มัน
เดี๋ยวนะ
ยังไง
คุณมาอยู่ที่นี่ไงคุณอยู่ที่ไหนมาก่อนเนี่ยเนี่ย
ก็พี่บอกพี่เล่าให้ฟังไง
ไม่ มาจากที่ไหนบอกมาก่อน
อ่า
เลยรอดมาได้ไงตัวเปล่าขนาดนี้
ฮะ ไม่เข้าใจ
แล้วคุณรอดมาได้ไง
อ๋อ ผมอยู่ในผมอยู่ในรูตูด
อยู่ที่ไหน คนหรืออะไรครับเนี่ย
นี่อะไรก็อยู่ในก็มาจากบ้านไง
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนบอกผมด้วย
บ้านอยู่
ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
อ๋อไป บ้านอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบ้านผมเนี่ย
บ้านอยู่อวกาศ
โอเคครับขอบคุณที่บอกนะครับผมไม่ต้องการแล้วเข้าต่อไป
ผม
เอานะ
บ้าน บ้านเป็นวัง
วังวนเหรอแบบน้ำวนๆเหรอเอาละก่อนจะมาทำงานต้องทำสะอาดก่อนนะครับทุกคนนะ
ไม่ ไม่ใช่ วังมะพร้าว
บ้านเราค่อนข้างจะสกปรกไปหน่อย
ไม่ใช่ วังมะพร้าว
เอ้ยอันนี้ซอสมะเขือเทศนะอย่าไปอย่าไปสนใจมัน
อะไรอ่ะ
ซอสมะเขือเทศพอดีบ้านเราทำเกี่ยวกับแฮมเบอร์เกอร์นะครับ
อ๋อ
บอกเลยว่าอืมยอดขายถือว่าดีเอาเรื่องนะครับนะ
นี่คือบ่ออะไร
ไม่รู้ใครทำก็ไม่รู้พี่เชื่อผมแน่
ฮะแล้วใคร
นั่นเออไม่แน่ใจแต่ที่รู้ก็คือ พี่คุณจะทำเลยมั้ง อ้าวแล้วคุณหมูทอดคุณใช่มาชื่อนี้ใช่ไหม
อันนี้ใครทำ
แต่ว่าขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ
อืมเรียกว่าเพื่อนก็ได้
เอาแล้วคุณนั้นหลังจากครั้งที่แล้ว
เฮ้ยอะไรอะหนึ่งอะไรอะหนึ่งอ๋อผมรู้จักว่าหนึ่งหนึ่งคืออะไรคือเรากำลังอยู่ในโหมดหนึ่งใช่ไหม
เราได้ทำอะไรจะไม่ได้แล้ว ผมยืมหมวดสองครับแล้วคุณเป็นอะไรเนี่ย
อืม เพราะผมเพิ่งเข้ามา
เอาไปว่ามันบั๊กนะครับอย่าไปอย่าไปเสียใจเลย
แต่ความจริงผมอยู่โหมดสองแล้วเพราะมันบั๊ก
อัน อืมเอาครับโอเคนะครับทุกคนเอานะเออผมมันได้ไปดูแล้วนะว่าคำจริงเนี่ย มันมีอยู่หลายหมวดเอาเรื่องนะครับทุกคนนะ
มีถึงสิบโหมด
อันนั้นก็เกินไปผมไม่รู้มันซึ่งสิบโบด้วยซ้ำซึ่ง
จริง
ค่อนข้างจะมีอะไร น่าแปลกๆกันเลยนะแต่ว่า
โอ้ยใครตีตูด ตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นสิ่งแปลกปลอมอย่าไปสนใจมันครับมันคือเบ็ดตกปลามันใช่ไหมคือเหยื่อตกปลากันนะ
ตัว ไส้เดือนเหรอ
เรียกอย่างนั้นก็ถูกได้นะผมไม่ผมไม่รู้เหมือนกัน
ไปขุดไม้ดีกว่าข้างบนไม่มีอะไรมาก
ไปเลยครับหน่วยแผนกการล่อตายนะครับว่าควรจะไปจริงๆ
ไม่มี มันไม่เห็นเหล็กเลย
อืมก็รู้นะว่ามันเป็นเหล็กนะ
มันไม่เห็นจะเหล็กเลย
โอ้ย ผมไม่เหล็กนะครับผม